สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีสายรถดั้มครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูรถดั้มเขาทำงานกันอีกแล้ว โอ้โห เจ้าคุณปู่ครับ คันนี้งดงามมาก ดูสิ สุดยอด โอ้โห คันนี้น่าจะเก่ากว่าเจ้าคุณปู่อีกครับ ดูสิแม่แน่นอนเลยครับ ดูสิฮะ แต่ละคันแต่ละคัน มีแต่รุ่นเก่าๆกันทั้งนั้นเลย คันนี้นิสสันครับ นี่ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้างานแล้วครับ เอารถไถลงแล้ว งานนี้วิ่งกันยาวๆครับ ต้องใช้รถไถด้วยนะครับ คันนู้นก็นิสสันฟรอนเทียร์โอ้โห คูโบต้าอ้าวหมาเห่ากันใหญ่เลยครับ หมาบอกเฮ้ยมากันทำไมเยอะแยะมากมายเนี่ย จะมาทำอะไรกัน นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้าๆครับกำลังเตรียมงานกันแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสายดัมซิ่งครับ ที่จังหวัดจันทบุรี ทีมงานเป้ยดัมซิ่ง น้องเป้ยเตรียมเต็นท์มาเสร็จเลยครับ <laughs> กะว่ามานอนที่นี่เลยครับ โอ้โห จะไหวไปเนี่ย หมาเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมยิ่งเป็นคนกลัวหมาอยู่ด้วย โอ้โหคูโบต้าโอ้โห ดูอ้าวดับเครื่องก่อนครับ อ้าว ดับเครื่องเสร็จเลย ดับเครื่องเสร็จแล้วจะไปต่อยังไงล่ะครับ เฮ้ย โอ้โห อันนี้มีถ่วงด้วยเหรอ ถ่วงล้อไงเนี่ย มีการถ่วงล้อด้วยฮะ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะฮะ วันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะถ่ายคลิปรถดั้มซิ่ง เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับ โอ้โห นิสสันครับ สุดยอดเลย ล้อใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยครับ ล้อใหญ่ทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะ คันนี้สเต็ปล้อด้านหน้าเป็นล้อสิบห้าครับ อือหือใส่ยางใหญ่มากๆเลยนะฮะ ขอบสิบห้าครับ โอ้โห น่าจะเป็นยางครอสวินหลินหลงเนี่ย โอ้โห ล้อสิบห้าใหญ่เบิ่มเลยครับ ใส่แบบทางๆอลังการนะฮะ วิ่งแบบตะกุยตะกุยกันมันๆเลย ส่วนล้อด้านหลังนั้น คันนี้ก็น่าจะเป็นล้อสิบห้าเช่นเดียวกันนะครับ ใส่เพลาลอยครับ ใส่เพลาลอยเอา ยางก็เบอร์เดียวกันกับข้างหน้าเลยนะเพราะว่าขอบสิบห้าเหมือนกันนะครับ อือหือ มาจากระยองครับคันนี้ฮะ โอ้โห ดูเก่ามากเลยครับ แต่ก็วิ่งหาเงินได้ครับ โอ้โหสุดยอด ดูความเก่าเลยครับ ล้อหน้าใส่ สิบสี่ครับคันนี้ครับ <laughs> เป็นยางสิบสี่ครับ ยางริโอหกเจ็ดเจ็ด ปาร์ตสุดยอด คันนี้เคยรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับ ล้อหลังใส่เพลาลอยครับ เป็นยาง เอ็กซ์ ซี ดี ล้อหลังใช้ขอบสิบห้านะครับ ส่วนคันนี้นี่ต้องบอกว่าช่วงล่างแน่นมาก ดูแชสซีก่อนดามแต่อย่างดีเลยครับเห็นไหมครับ ดามอย่างดีเลยอะ ดามล่างดามบนด้วยนะฮะชุดแหนบเขานี่ก็ตึบมากเลย ดัดโค้งขึ้นไปรับกับชุดบนไปเลยนะครับสี่ตันใส่ได้สบายๆแบบนี้นะฮะ ชุดแหนบหนาใหญ่มาก ป๊าดคันนี้นี่สุดยอด มาจากระยองครับ ดูสิฮะ วันนี้เรารถดั้มนี่จะต้องมานอนหน้างานครับโอ้โห มีพัดลมมีที่อัดจาระบีมาพร้อมเลย คือกะว่ามานอนที่นี่กันเลยนะครับนะฮะมาแคมป์กันที่นี่เลยครับ ให้ดูคันนี้ครับโอ้โห รถหล่อครับนี่ คันนี้ก็เก่ามากเหมือนกันนะครับแต่ว่าบูรณะบำรุงใหม่ ดูสิสุดยอดอินเตอร์ใหญ่ กันชนหน้าอย่างสวยเลยครับ นี่ฮะ ทำลวดลายซะอย่างสวยเลยโอ้โห ใส่บังหิมะด้วยนะครับเห็นไหมฮะ ป้าใส่ไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่โอ้วันนั้นผมมารีวิวยังไม่มีไฟเลย ใส่ไฟวิบวับวิบวับวิบวับ กระจกข้างสวยครับนะฮะมีใครๆหลายคนถามว่ากระจกข้างนี้ก็ไปหาซื้อกันที่ไหนก็เห็นก็ซื้อกันในเพจก็มีขายนะครับนะฮะในเพจของอะไรรถดั้มหรือว่าอะไรหกล้อเนี่ยนะครับนะฮะก็มีขายนะครับเห็นเพื่อนๆบอกว่าอย่างนั้นนะ คันนี้ล้อหน้าใช้ล้อสิบห้าครับ โอ้โห ยางใหญ่เบิ่มเลยครับ คันนี้นี่ยกเก๋งประมาณนิ้วครึ่งครับยกเก๋งขึ้น เพื่อจะให้ล้อหลบเก๋งนิดนึงแต่ก็ไม่วายที่จะติดนะครับดังนั้นเขาก็ตัดซะเลยนะครับ ตัดเว้าเก๋งนิดนึง สวยมาก ดูคันนี้สวยครับนี่ฮะบึกบึน เดี๋ยววันนี้เขาก็จะวิ่งงานกันเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนี่ครับอู่ช่างนัดฮะฝากไว้ด้วยครับ Facebook เลยครับ อู่ช่างนัดนะฮะนี่ครับ Facebook ช่างนัดกระบะดั้มนะครับนี่ฮะมีเบอร์โทรเสร็จ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หก สอง เก้า หนึ่ง นะครับ ปาดสุดยอดคันนี้วิบวับน่าดูเลยครับดูโอ้โหแสบตาเลยครับ <laughs> ดูลวดลายเขาสวยด้วยนะเป็นไม้นะครับ แล้วก็มีลายเป็น รูปเหมือนรูปรถที่หกล้อเขาติดติดกันนะฮะเป็นสแตนเลสนะครับเงากิ๊กเลย คันนี้ล้อหลัง คันนี้ก็เปลี่ยนน็อตล้อแล้วนะฮะวันนั้นที่ผมมาถ่ายคลิปนี้น็อตล้อเขาหายไปหนึ่ง แล้วก็ได้ถอดออกมาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ล้อหลังเป็นล้อสิบหกครับ ใช้ล้อสิบหกเลย เป็น เพลาลอยเหมือนกันนะครับ คันนี้แชสซียังไม่ได้ดามนะครับนะฮะรถแชสซีเขาสวยมากนะครับยังเงากิ๊กอยู่เลย ชุดแหนบคันนี้ก็จะเป็นแหนบสองชั้นนะครับ เพลาจะอยู่ด้านล่างแหนบนะครับ เฟืองเต็ดนะฮะคันนี้ใช้เฟืองเต็ดด้วยก็ ตะกุยดีครับ ตะกุยสองล้อพร้อมๆกันเลยนี่ครับโอ้โหวิบวับน่าดูเลยครับวันนี้อย่าลืมนะครับนะฮะเพื่อนๆครับฝากชมด้วยนะครับสายดัมซิ่งจันทบุรีวันนี้เขาทำงานกันเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ นี่ มาครับคันต่อไปครับนี่ฮะคันนี้ครับ Isuzu All New ครับ ก็ คันนี้ ไม่ได้มาวิ่งดัมซิ่งนะฮะคันนี้มาถ่ายคลิปเขาครับ <laughs> คันนี้ เอ่อสไตล์นี่ก็จะเป็นออกแนวหน้าเชิดนะครับคันนี้ชอบหน้าเชิดครับนะฮะรู้สึกว่าคนขับนี่มันชอบเชิดหน้าหน้าเชิด <laughs> หน้าเชิดนะครับท้ายทิ่มนะครับแน่นะ จะออกแนวแบบ ไปไปด้วยกันเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลงไปเลย โอเคนี่ฮะหน้าจะออกเชิดเชิดหน่อยๆนะครับนะฮะ คันนี้หน้าเชิดครับไปครับเดี๋ยวเราไปที่ทำงานกันนะครับอย่าลืมฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปหน้างานแล้วครับ ผมก็จะเอารถของผมไปด้วยครับลุยครับลุย หน้าเชิดท้ายทิมครับไม่ต้องกลัวครับไปได้อยู่แล้วไปตามไปตามไป